เอ๊ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพล่ากุ้งนะครับแล้วก็พี่เอกราชนะครับ Hundred Community ครับกลับมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ตอนใหม่ล่าสัตว์เลยทีเดียว
เอาเข้าไป
ล่าสุดนะครับผม
เอาไอ้ตัวนี้ไปเชือดก่อนเลยดีไหมหมีควายเนี่ย
อะไรครับ สังเกตฉากของเราครับพี่เอกราชครับวันนี้เรามีความเปลี่ยนแปลงครับพี่อยู่ไหนมาสิ้นปีแบบนี้ต้นไม้อย่างนี้นี่หมวกอย่างพี่ขาวกวางอย่างผมวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งอ่าลอยกระทงไงครับ
อ่า วันเกิดเหรอ อ่า เออ เออ อ่า งั้นเราก็ต้องจากกันแล้วเส
จากอะไรฮะ
เอาผ้าลอยลงกระทงไปเลยดีไหม
ผมไม่ใช่ขี้ครับพี่เอกราชตัดเล็บนะครับตัดผมแล้วใส่ในกระทง
อ่า
ใส่เงินไปบ้างเล็กน้อยนะครับผม
อ่าสั่งขี้มูกแถมไปด้วย
ครับผมช่วงลอยกระทงพี่ได้มากี่บาทพี่ได้ข่าวว่าไปดำน้ำเอาตังค์
ได้มามาสองร้อยห้าสิบ
พี่ได้เยอะกว่าผมอีก
แถวท่าน้ำนนท์น่ะ
พี่ไม่ช่วยแก้เลยสิ้นปีอย่างนี้มันต้องคริสต์มาสสิครับนี่กวางกวางนี่ใส่เขาหน่อย
ไม่มี รับหมด นึกว่าใบซัน
ดีนะเป็นวัวมีเกรดลงไปอีกสักนิดนึงก็ควายแล้วล่ะ
อีกนิดเดียวใกล้กันมากเลย
ช่วงสิ้นปีอย่างนี้ก็ต้องแน่นอนคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ก็ต้องมีอะไรครับการฉลอง
ใช่
ต้นคริสต์มาส
ถูกต้อง
เอ่อซานตาคลอส
เออ
เด็กๆพี่กลัวซานตาคลอสไหม
ใครกูซานตาคลอส
เคยเจอตัวจริงป่ะ
โอ้โห come on เลย come on ซานตาคลอสเลยเรียกร้องเลย
เอ่อเขามีเขามีประเพณีของฝรั่งคืออยากได้ของซานตาคลอสทำไงนะครับต้องเอาถุงเท้าไปแขวนหัวนอน
อ่า
แล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะมีของ
อ่า
ผมเคย
กระติกน้ำแข็งไว้แขวน
ครับผม พี่ครับผมไม่ได้ขายส้มตำอยากได้ของซานตาคลอสก็เลยเอาถุงเท้าไปแขวน
เออ เขาคงจะให้หรอก
พี่ครับตื่นขึ้นมา
ได้อะไรอ่ะ
ถุงเท้าหาย แม่ด่าด้วยถุงเท้าเล่นบอลแล้วไม่ซักเอามาแขวนเหม็นทั้งบ้านเลยเนี่ย
นั่นแหละ สมน้ำหน้า
วันนี้เราจะมีการตบมุกแบบใหม่นะครับสมมุติว่าเรามีการปล่อยมุกมาสักหนึ่งอย่างนะครับดูดีมากเลยพี่นี่มาริโอหรือเปล่าเนี่ย
เออ เอาแบบมุกหยาบคายไหมล่ะ
เอายังไงฮะ
เออ
สมมติมีการตบมุกมาอาจจะผมชื่อผ้ากั้งผ้ากุ้ง
นี่โอ้โหไอ้ไอ้พวกนี้นี่เมื่อกลางปีไปอยู่แถวถนนพระรามสี่หรือเปล่า
เอ อ๋อ เขามีการฉลองกันเหรอครับที่นั่นเขาเข้าดาวก่อนสามเอ็ดนะ
จริงเหรอ กลับมากลับมาอย่าย้อนกลับไปไม่ดีไม่ดีกลับมากลับมา
เขามารวม อ๋อแล้วฮะ ดูหมีนี่นิดนึงครับพี่ครับหมีนี่อยู่คู่กับรายการเรามาตอนนี้อยู่อยู่กับพ็อปแบบว่าเส้นสายกระดาษที่แบบให้ความรู้สึกถึงปีใหม่คริสต์มาส
เออ ทนมาก เออ
ผมกำลังมองว่าไอ้กอเนี่ยครับพี่พี่รู้สึกว่ากระดาษนี้มัน คืออะไร
นี่
ผมถามพี่ไงว่าเนี่ยพี่เห็นภาพนี้แล้วพี่คิดว่ากระดาษนี้คืออะไรกับหมีเนี่ย
จุดไฟเผาไปเลยไหมล่ะ
ไม่มีอะไรนะ
เออ
ผมว่าที่มันให้อยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่อยู่ข้างล่างแล้วสงสารหมี
นี่ มาพูดเลยคิดเลยเนี่ย
สงสารหมี
แม้แต่หมีก็เล่นใช่ไหม
ปีใหม่
นี่เอาลงมาได้ไม่เป็นไร
อะไรอะไรอะไร
เอาลงมา
เอาแล้วไงไม่มีใครรู้ว่าผมหมายถึงอะไรแต่คุณผู้ชมอาจจะรู้ก็ได้แต่ว่าตรงเนี้ย
คุณคิด
มีความหมาย พี่เดี๋ยวพี่
หมดแล้วเหรอ
อะไรมีอีกเยอะพี่จะเอากี่อันน่ะถามเรื่องพี่เอกราชปีใหม่พี่อยากได้ของอะไรไหมจากใครหรือว่าอะไรไง
อยากได้หมีเนี่ย
พี่อยากได้หมี
เอากลับไปแล้วอยากได้หมี
อยากได้หมี
เออ
อ๋อผวดไม่มีอะไร นึกว่าจะมีอะไรบ้างเอาไปทำอะไรนอนก่อนเหรอ
ไปนอนกอดรักหมีอะพี่เป็นคนรักหมีพาก็รู้
จริงป่ะ
เออ
อ๋อทีมฟุตบอลที่เกี่ยวกับหมีมีไหม
ชิคาโกแบร์
เอาแล้วดู
ตรง
ดึงแล้วมุกหลุดด้วย
ตรง ให้ไปไกล
โอ้ อันนี้มันไม่ได้เลย
ดึงซะขาด
โอ้ยชิคาโกแบร์มันทีมไม่ใช่ทีมบอลมันทีมบาส
เออ ชิคาโกแบร์อเมริกันฟุตบอล
อ๋อเป็นการฟุตบอลเหรอเอาไอ้นี่ไอ้ทีมไม่รู้เรื่องเลย ทีมบอลที่เกี่ยวกับหมีแอตเลติโกมาดริดทีมตาหมี
ทีม ทีมเดียว
ทำไมมันตาหมีครับ
ไปถามฝรั่งฝรั่งบอกตามหมีที่ไหนไม่ใช่
แล้วมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นตางูหรือเปล่า
ถ้าตางูจะมี Prickly Heat นะครับเย็น
ประมาณนั้นฮะ
นะฮะทาแล้วเย็น
อืม <laughs> ผ่านไปสิบห้านาที
ค่อยหากัน
ท่านผู้ชมยังไม่ได้อะไรเลย
ค่อยหากันเอ่อ
ล่ะ
ทีมบอลตาที่เกี่ยวกับหมีไม่มีไม่มีแล้วใช่ไหม
หมีประเภทไหนล่ะ
ทุกประเภทอ่ะมีป่ะมีตาที่เกี่ยวกับหมีป่ะ
หมีแพนด้านี่ไม่มี
หมีควาย หมีควาย
ไม่มีนะ
ไม่มีหมีควายไม่มี
ทีม ทีมตาหมีควายเจอเรือใบสีฟ้า
โอ้โห
เฮ้ยน่ามีนะเข้าท่านะหมีควายปะทะหงแดง
น่ากลัวนะ อือหืออ่าได้อยู่ได้อยู่
หมีควายบุกถิ่นปีศาจแดงอะไรเงี้ยโอ้น่าเกรงขาม
อ่ายังไม่มียังไม่มีไม่ของไทยก็หลายตัวอยู่ของไทยก็มีอะไรเอ่อ
ฮะ เออ นึกว่านึกว่าจะเสนอฉายาใหม่ทีมไทย
ของไทยก็มีแบบกิเลนอ่ะกิเลนกิเลนนี่
อ่าวงวงวงมาบอลไทยอีกแล้ว
กิเลนนี่เป็นตัวแบบเป็นตัวแบบตัวในวรรณคดีศรีสะเกษกรูปีอันตราย
เออ กูปรี กูปรีนี่เฉียดละเฉียดละ
อ่ะแล้วก็มีนี่ปลาทูขนอง
อ่าอันนี้ลงลงน้ำไปเลยลงน้ำลงน้ำไปเลย
อ่าสมุทรสงคราม สมุทรสงครามปลาทูขนอง
อ่า
โลมามหาภัยราชนาวีป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยโลมานี่ชลบุรีเอ้ยชลบุรีฉลามชน
<laughs> ฉลามโจรเล่า
เออโลมาอ้าวแล้วโลมาทีมอะไรวะเนี่ย
เอาด้วยเฮ้ย
โลมาโลมา
ฮะ ด้วงกวาง
ทีมงานบอกด้วงกวางด้วงกวางเชียงราย
<laughs> ด้วงกวาง
มีป่ะด้วงกวาง
มีกวางส่งอ่ะ
กวางซ่ง
เออไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
แต่หมีหมียังไม่มี
ยัง
หลายทีมนะครับเอาไปใช้ได้นะถ้าเกิดดูอยู่นะฮะถ้าเกิดอยากจะใช้เป็นชื่อสัตว์ประจำทีมแบบว่าง่ายหมีควายอันตรายน่ากลัวป่ะเอาเกงขามนะ
เออ
หมีควายอันตรายหรือว่าเป็น
หมีควายมหาการ
โอ้โหหมีโคล่าน่ารัก
<laughs> เร็วหลาย
หรือเป็นแพนด้ามหาการ
เออ
นักบอลทาตาดำเดินเข้ามาเลยแพนด้ามหาการนอนเล่นบอล
ลองนึกภาพพยายามนึกภาพอยู่
เออนี่เราจะเข้าเรื่องกีฬาได้ยังครับพี่
วนเรื่องหมีประมาณเจ็ดนาทีไปแล้ว
ทีมชาติไทยเป็นช้างถ้าไม่ใช่ช้างพี่คิดว่าจะเป็นตัวอะไรดี
สมเสร็จ
ทำไมอ่ะสมเสร็จจะแหลมๆนะจุ๊บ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 
อ่าคล้ายๆช้างไง คือหดลงมาหน่อยก็เป็นสมเสร็จอ่ะเข้าท่าไหม
อ๋อคือดูไม่ยิ่งใหญ่เท่าช้างแต่ว่าได้ได้ได้ฟอร์มเดียวกัน
กำลังดีกำลังดีกำลังเหมาะใช่อาศัยคล่องตัวกว่าปืดปัดปืดปัด
อ๋อสมเสร็จ
เออ
ผมนึกถึงชินจังเขาจะมีสมเสร็จของเขาอยู่อันหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
ชินจังน้อย วาดเหมือนกันเลยแล้วเปรี้ยวเลย
นี่
อะไร
นึกภาพเลย
พี่จะบอกนะว่าพี่แอบชอบแม่ชินจังอะ
ที่ปากแหลมๆเนี่ย
ได้ฝั่งแล้วทีมงานชูป้ายแล้วเข้าเรื่องดีกว่า
เออ เขาเรื่องไหนหมีหรือสมเสร็จ
ผมดูก่อนนี่ผมมีโพยมาเขาบอกว่าโอ้โหเราเข้าเรื่องปึ้งเลยนะ
เออ
มันอยู่โผล่ปั้งเกี่ยวกับกีฬาทันทีเลยนะแชมเปี้ยนลีกทีมที่เข้าผ่านเข้าไปเนี่ย
อ้าว เออ
สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง
ที่เข้าไปมีอะไรบ้างอ่ะเชลซีแมนยู
เชลซีแมนยูนอนก็เข้าสเปอร์เข้าสเปอร์เข้าต้องพูดถึงต้องพูดถึงสเปนก็มีอะไรบาร์ซ่าเรอัลมาดริด
สเปอร์เข้า สเปอร์เข้าเป็นจ่าฝูงด้วยนะ เออ พูดถึงเรอัลมาดริดดูไอ้วันที่ล้างใบเหลืองป่ะที่มูรินโญ่สั่งอาส่งซิกอะ
ครับ ได้ดูได้ดูคุณอลองโซ่กับคุณลามอสลามอสเขาติดใบเหลืองอยู่คนละใบ
เซโยรามอส ใช่
ถ้าเข้าไปอีกรอบนึงเนี่ย
มันมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ที่จะโดนแบน
โดนแบนในรอบน็อกเอาท์
ผมเห็นภาพคือมูริโญ่เขาส่งซิกให้กับอลองโซ่เรียกมาข้างสนามเลยแล้วเขาว่า
เออ จริงๆถามว่าน้องสาวแกเบอร์อะไร คนเข้าใจผิดไปเอง
อ้าวเชือกหาย เพื่อส่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บคุณอลองโซ่ออกไปได้ลูกฟรีคิกจะเตะขึ้นมาตั้งบอลปุ๊บ
ไม่มันไม่เตะไม่เตะ
อย่างอย่างเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ ไม่ไม่
อย่างอย่างจนผู้เล่นของทีมอีกฝ่ายหนึ่งแบบชี้อ่ะเฮ้ยกรรมการเฮ้ยดูดิถ่วงเวลานำตั้งกี่ลูกอ่ะกรรมการหันมาเห็นปุ๊บใบเหลือง
เออเออ เออ
สบายใจ
กรรมการฉลาดฉลาดนะว่าไหม
เขาทำตามหน้าที่ไงแต่อีกหนึ่งดอกคือ
เออ นั่นแหละ คาซิอัสไปบอกรามอสอีกทีนึงเออบอก
ไปบอกลามอสคาซิยัสไปบอกลามอสไงลามอสก็จิกจิกยักอีกโดนอีกคนนึงตรงนี้มีผลไหมครับ
เออ เออ แล้วตอนรามอสไปบอกเนี่ยคาซิอัสมันอายมากมันไปยืนอยู่อีกมุมนึงเลยนะไม่มองใครเลยอาย
นี้ ว่านักบอลเขาก็มีสปิริตนะ
โดนไล่ออกไปสองคนวันนั้น
ใช่โดนใบแดงเหลืองแดงเลยวันนั้นน่ะ
ทวงเวลาทั้งสองคน
เป็นกรณีศึกษานะว่าฟีฟ่าต้องมาดูว่าอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าล้างน่าเกลียดมั้ยไม่น่าเกลียดนะ
โอ้โห
เพราะเมื่อก่อนตอนเบคแฮมมีการเข้าข้างหลังเลยคือเสียบในเกมอ่ะ
ไปเสียบอะไรข้างหลังใคร
เพื่อ ถ้าเข้านอกเกมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ยแล้วไป
พี่เอกราชเคยเข้าไหมฮะ
แล้วไปไม่เคยครับพี่เข้าประตูข้าง
ที่บ้านพี่มีประตูข้าง
เออมีประตูข้างลองดูสิ
โอ้ หลายประตูแล้วเนี่ย
แล้วมันเลยเป็นเป็นทีมเต็งร่วมกับบาร์เซโลนาถึงจะน่าเกลียดยังไงก็ตามยังเล่นดีอยู่นะครับยังเล่นดีอยู่
อืม แต่ว่าในลีกที่ผ่านมาที่บาร์ซ่าเจอกับเรอัลมาดริดสกอร์ออกมาไม่น่าเชื่อ ห้าศูนย์
เละ
ทำไมถึง ห้าศูนย์เรอัลมาดริดจ่าฝูงอยู่ถูกไหมสถิติไม่แพ้ใครด้วย
หลัง แต่หลังลอยเหลือเกินหลังลอยสูงมากวันนั้นก็สมควรโดนนะครับ
เพราะว่าจ่ายทะลุช่องตลอดฟับฟับแล้วหน้าของบาร์ซ่านี่ถามว่าโอ้โหค่อนข้างคมมากในแมตช์นั้นทุกตัว
บาร์ซ่านี่มันเหมือนโคลนกันมาเลยนะตัวแบบคัดมาเลยไม่เกินร้อยเจ็ดสิบ
อืม ตัวเตี้ย
อ่าเอาแบบจิตจาดแบบ
แต่เล่นดี
สไตล์สมเสร็จไม่เอาช้างเล็กคล่องๆจิตจาดเท่ากันหมด
ผมชอบดาบิดวิยาพี่ช่วงนี้
บิยาก็ไม่สูงนะ
ไม่สูง
เออตัวประมาณนี้แหละ
เก่งมากเลยอ่ะเคยมีข่าวว่าเดี๋ยวใครจะเอามานะลิเวอร์พูลป่ะ
ใช่ ลิเวอร์พูลอยากได้หลายคนอ่ะ
แล้วได้บ้างไหม
ไม่ได้สักคน
ครับผมตอนนี้แย่นะลิเวอร์พูลอ่ะ
อืม แย่หน่อยแย่หน่อยตอนนี้อยู่ประมาณสักที่แปดที่เก้านะ
เลขเดียวอยู่เหรอ
ยังยังเดียวอยู่
พี่ใส่เสื้ออะไรมาแบ็คเบิร์นลิเวอร์พูลก็สอยโดนสอยไปแบ็คเบิร์นก็สอยไปคือทีมอะไรก็เอาชนะลิเวอร์พูลได้หมดอ่ะเว้นเชลซี
ยังไม่ต่ำสิบ แบล็คเบิร์น แบล็คเบิร์น อยู่ ตอนนี้เป็นเป็นกระแสอยู่แบล็ค แบล็คเบิร์นก็เพิ่งปลดกุนซือไงแซมอาราไดซ์โดนไล่ออกไปเพราะว่าเจ้าของแบล็คเบิร์นเป็นบริษัทอินเดียเวนกี้
แซมพาราไดซ์ เวนกี้
เออเวนกี้
อ่าอ่า
ขายไก่แล้วก็
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
บิ๊กแซมชอบกินหมูเลยเข้ากันไม่ได้
อ๋อ
บิ๊กแซมไม่กินไก่
อ๋อตัดออกเลย
ตัดออกไปเลย
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะข้องใจเรื่องของโลโก้บนหน้าอกพวกสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินกับทีมฟุตบอลเนี่ยปีนึงเนี่ยเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านเลยถูกไหมครับพี่แต่บาร์เซโลนาเป็นทีมเดียวที่พลาดด้วยยูนิเซฟ
รวยเป็นทีมนักบุญก็ดูสนามบาร์เซโลนามันจุได้แสนคนอะไรเงี้ยคือไม่ต้องมีสปอนเซอร์อะไรก็ได้
โอ้โห คัมนูนี่แสนคน
ใช่เป็นแสนนะ
ครับ
อืม
ราชมังเราเท่าไหร่สี่หมื่นหกหมื่นใหญ่กว่าราชมังเราเท่าหนึ่งอ่ะพี่ราชมังเนี่ยผมขึ้นไปผมไปนั่งเนี่ยตะโกนเรียกเพื่อนฝั่งโน้นเนี่ย
เออ
ไอ้จอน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 แล้วแคมป์นูมจะขนาดไหนอะ
ก็ลองไปเรียกไอ้จอห์นที่แคมป์นูดูสิ
ไปอีกฝั่งหนึ่งงี้ป่ะ
ไอ้คนนี่ตัวเล็กจี๊ดหนึ่ง
คือตัวแค่นี้นะ
นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ
ถือว่าเป็นแบบว่าข่าวสารนะตอเลสได้ลูกชายคนที่สอง
ลูกตอเลสชื่ออะไรรู้ไหม
น่าชื่อว่าตอผุด
เลวร้ายจริงๆ
หรือไม่ก็เป็นตอโพตอปิโด
<laughs> นี่
ตอ
หยุดเลย
ไม่รู้ไงตออะไรอ่ะ
ตอเลสแต่ไม่ใช่เบบีอยู่เลยชื่อลีโอ
ต้องตอป่ะ ชื่อมันไม่เข้ากัน
ไป ไปซะตั้งหลายต่อ
สิงโตเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น คนแรกผู้หญิงชื่อนอร่าแล้วรู้ไหมว่าเมียตอเลสชื่ออะไร
อ๋อ เป็นพวกแรด ลูกนอร่าอีกคนหนึ่งเลโออ่ะตอเลสถ้า คุณจะบอกมึงละถ้าคุณดูอยู่ถ้าคุณดูอยู่เมียคุณผมจะทายเลยบัวเพื่อน
Your wife บัวเผื่อน
ใครนะ
next wife
ใครใครชื่ออะไร
ชื่อแบบได้มากเลยแนวมากเลย
อลิซาเบธ
ชื่อ